หมูเพิ่นขึ้นผสมนั่นนั่นไป ให้หมอมาผสม ให้ แท่งไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้อง สี่หาโตโอ้ยเสียดายจนว่า อันนี้กำลัง ผสมเทียมอีก
ก่อนเนี่ย
นั่น มันสิบ่รูดบ่ตา ฮะตา มันสิบ่รูดบ่
มัน
มันเมิดย่างแล้วน้ำเชื่อน่ะ อ๋อ อืม หมูหลุม ผสมให้แล้วมีแห้งแล้วอีหนู ได้หลายๆเด้องวดนี้เด้อ
ไปบอกอยู่ว่าเอา10 โต บอกเขาว่า10 โตเศร้าห้องแล้วเห็นบ่ได้หาของแล้ว